อ้ยสุดติง
เราจะย่างเนื้อแต่ผมกลัวไม่มีถ่านถ่านไม่พอ
นี่ ต้มมาในขาวเราไปย่างไฟนี่สุดติงครับเนี่ยทอดกัน ตำน้ำพริกแมงดาครับ มันมีเข้านะครับ แต่ว่ากินฉุนมากเลยอะนะ ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ ไส้หมูหวานพันไม้ไผ่ครับโอ้โห วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมว่าผมประทับใจนะมันเหมือนกับ ในเทพนิยาย มาแล้วครับกราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับ EP นี้โอ้โห เมื่อวานเราขับรถกันไกลมากนะครับ ผมไม่ได้เน้น EP ในการเดินทางในทริปนี้นะครับ มาเน้นความประทับใจครับ มาได้ยังไงไม่รู้โอ้โหใครอยากเห็นเส้นทางการเดินทางมาที่นี่เข้าไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับ โหดสุดติงคือ รถทุกคันต้องข้ามนะผ่านน้ำตรงนี้นะครับ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสะพานข้ามครับ คือรถชาวบ้านที่ใครจะไปจะมาก็ต้องขับรถ ขาข้ามแม่น้ำเส้นนี้แล้วเส้นทางมานี่ กระบะไม่โฟไม่แนะนำรถเก๋งนี่จบข่าวครับ ลึกมาก โหดมาก แล้วก็เรามาถึงไปจองที่พักแล้วครับ ไปดูได้ในช่อง Family นะครับ แต่ว่าตอนเย็นหาที่กินข้าวกันครับ เห็ดเผาะเอยเนื้อเอย ผักกูดง่องเอย อะไรอะแมงดาเอยเราจะจัดเมนูกันอยู่ ในถนนที่อยู่ในน้ำอย่างนี้เลยครับนี่นะดอยภูเขาสูงๆข้างหลังก็คือเมืองงอยครับบ้านเมืองงอยเก่าสาวสวยด้วยที่นี่เดี๋ยวไปสวัสดีทักทาย ทีมงานในการร่วมชะตากรรมกับโรงเรียนใน EP นี้กันครับโอ้ยสุดติง
เราจะย่างเนื้อแต่ผมกลัวไม่มีถ่านถ่านไม่พอ
แหม จะเล่นมุกใช่ไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับนายเบิ้มเป็นอะไรเป็นอะไรครับ
สวัสดีครับ ดูทางหน่อยครับ
มันเป็นยังไง
น้ำหนักกูกับผมมีเพื่อน
บ้านฐานเมืองฐานนะนี่ โอ้โหวิวตั้งวิวสุดนี้ครับ สุดติ่งจริงครับ
เดี๋ยวใครจะเป็นดาราพี่ท็อปคนดังอะ ดารา
ใครจะเป็นคนดังวันนี้นะมีเห็ดเผาะ มีเนื้อมีหมู แมงดา ผักกูดง่อง อะไรพูดเขาว่าแมงดานี่น้อยนี่ชอบมากเลยนะ เป็นอะไรกับเขาว่าแมงดา
เห็ดเพาะไหน
ไม่รู้ว่าใครไม่
เห็ดเพาะอยู่ในถังสีส้มนะ
อ๋อเห็ดเพาะ
นี่กระเป๋าเดินทาง มาเที่ยวลาว3 วัน 4 วันเองนะต้องพกขนาดนี้เลยเหรอ
สำอางครับแต่ว่าไม่ใส่อะไรใส่ตัวนี้ตัวเดียว
เดี๋ยวน้อยน้อยน้อยโชว์
โอ้อะไร
นี่พริกไทยที่ลาว
โอ้
ใครจำได้
ได้
พริกไทยปะเหลียนกิโลละ 1,000 บาท
แล้วครับ
นี่พริกไทยที่ลาว
มองไกลๆนะผมนึกว่าเม็ดมะละกอ นึกว่าลุงเด่นจะเอาไปเพาะโอ้ไม่รู้ครับ
รู้ไหมเท่าไหร่ 50 บาท
โอ้
กิโล50 บาทแล้วนี่วัตถุดิบของเราวันนี้ แกงเห็ดเผาะ1 กิโลขาวทุกลูก
โล 200 นิดๆนี่แข็งเฮ้ยอ่อนว่ะอ่อนด้วย
เขาแล้วสดๆเลยนะสดๆเลยนะ ก็บอกว่าสดๆเลยเฮ้ยเราจะไปนี่ยังไงเรา
ไอ้เจ้าดูว่าแข็งนะ
ขาวทุกลูกกิโล220
จะไม่
บาทครับเห็ดเผาะ
เราต้องสดๆเรา
จากประเทศลาว
เรียวไทม์เราไม่ตัดต่อ
นี่
สดๆ
สดสดใหม่ๆนี่จะแกงเห็ดเผาะนะครับมีแกงเห็ดเผาะมีเนื้อมีหมู
ดำก็ว่าดำ
มี อะไรก็วันนี้จะเอามากินให้หมด
นี่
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 ส้มปล่อยใบมะขามอ่อน
นี่ มะขามอ่อนแฮมเก็บมาสดๆเนี่ย
ต้องรอติดตาม ใบมะขามเด็ดมาเอง
สายเลาะ สายเลาะ สายเลาะสายลุย
นี่
อันนี้เดี๋ยวค่อย
อ๋อหลามอ๋อหลาม
อุบไว้ก่อนอุอ้อหลามแต่เป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวลองดูสุดยอดแน่นอน
อ๋อหลาม จ้ะ ครับอ่ะเดี๋ยวช่วยกันขนของเราต้องเปลี่ยนทำเลอยู่นะตรงนี้มันแดดอะไปนั่งไหนอะ
เดี๋ยวลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวบังนี้แล้ว
ใช่ไหม โหวิวสวยมากครับ ธรรมชาติของแท้เด้อ มาเที่ยวลาว แกงเห็ดเผาะใหม่ๆ ขาวทุกลูกครับ ล้างละลายน้ำหน่อยเดี๋ยวเราก็เอาน้ำล้างสะอาดล้างเอามือสูสีกัน มันเอาสะพะ
ซูซีมได้มันลอย
ไม่ใช่ต้องเอาตักน้ำใส่แล้วเอาไปขึ้นบนฝั่งก่อนแล้วเรา มันดินมันติด โอ้ยดูครับบรรยากาศ ซักผ้าหน่อย นี่ซักเห็ดถอบครับ
ชาติอ่ะล้างแบบธรรมชาติ
จะเอาแบบต้มเค็มหรือว่าจะเอาแบบ
เหมือนเขาล่างมาแล้วนั่นน่ะบ่มีดินเลย
ก็ต้องล้างเพิ่มหน่อย
เดี๋ยวได้
จะเอาต้มแบบไหนแบบ
ต้ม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 
ต้มเค็มไหม
ต้มใส่ยอดเหรอสองยอดสามยอด
ต้มส้มเนาะบะแกงเนาะแกงส้มไหม่
บ แกง ต้มแกงก็ต้ม มันเหมือนกันจะตั้งกันนะ
แกงก็ใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมใส่ปลาร้าใส่กะปิ ต้มก็ต้มเปล่าๆ ใส่แต่รสดีกับเกลือ โอ้ยดูครับบรรยากาศ ฟังเสียงเอาแล้วกัน
เก็ตหมดกัน
อย่างนี้แหละบรรยากาศ สายลมแสงแดด แล้วก็แผดเผา ฟังแก้วแรกแห้งหมานครับอากาศตอนเย็นๆน่านั่งมองดูสายน้ำ นี่ นี่เส้นทางเข้าเมืองงอยก็ต้องขับรถผ่านถนนที่เป็นน้ำครับ นี่ อื่นเลยจะให้ดูก่อน ชาที่นี่กิโลละ800,000นะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูใจเย็นๆนี่เลย คือเป็นยอดใบชาคือบ้านเราเนี่ยชาอันหนึ่งเนี่ย เขาจะเอาแต่เขาเอา3 ใบใช่ไหมแต่ที่ลาวนี่ เขาจะเอาใบเดียวของยอดชาเลยครับ นี่แล้วก็กิโล800,000 กีบครับเดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่า รสชาติเป็นยังไง นะ ต้องไปดูในเพจลุงเด่นตอนเราไปนี่มานี่น้ำร้อนๆแล้วก็ ชงชากินอย่างนี้เลย
อ๋อวันนี้ จะกินน้ำชาจริงๆนะเนี่ย
ชาแท้
ชาแท้ๆชาจริง
จริงๆเขาก็ให้ลวกทิ้งน้ำหนึ่งแหละ โอ้กลิ่น ใช้ได้เลย โอ้เดี๋ยวรอชามาแป๊บหนึ่งโอเค ฮัลโหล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  นี่ เท่มากนะรถนักท่องเที่ยวนะเนี่ย รถรับนักท่องเที่ยวนะครับแบบ พานักท่องเที่ยวเที่ยวเนี่ย สบายดีไง นี่นอกจากจะ ท็อปมอโตนอกจากจะเป็น มือขับนะขับมือขับพการให้เรานะครับยังมาทำน้ำพริกแมงดาให้เราได้กิน ชมนักชมหนาว่าใครไม่รู้ที่บ้านนี่ตำน้ำพริกแมงดาล้ำล้ำ นี่ จีหอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูที่ลาวนี่ก็จะยาวๆหน่อยนะ ใส่พริกกันนักกะ ใส่พริกสองไม้เนาะเดี๋ยวโรงเรียนไปเอาหมักหมูให้เดี๋ยวเราปิ้งหมูแล้วก็ต้มเห็ดถอบ บ่มีข้าวครับ มาดูฮอลแลนด์บ่มีข้าว รถน่าจะไปรับของมาจากเรือนะครับ ขนไข่ไก่ขนน้ำดื่มมาครับ โอ้ต้มเห็ดถอบ แกงเห็ดถอบเห็ดเพาะ กินชาตัว
ไฟแล้วครับ ไฟไปล่างกันเนาะ
ไส้ย่างได้เดี๋ยว
ล่างกันเนาะ
ได้
ต้องล่างกัน
ย่างกับไส้หวานป่ะนะ
ต้องไปล่างกัน
ย่างในหน้ามันเลย อันนี้ตามพี่นี่เนาะเห็ดถอบนี่เขาจะ แกง เห็ดพอล้างละ ใส่เลยเนาะ
ไส้หวานเนาะ โอ้สักหน่อยหนึ่งเป็นยัง
โอ้สักหน่อยกัน อันนี้ชาบูเนี่ยมีสองห้อง
ไส้ไง
ขากลับน่าจะซื้อคนละ 3-4 โลอยู่ เชฟมาจากอำเภอแม่จันครับ สั่งตรงมาจากอำเภอแม่จัน ตำน้ำพริกแมงดาแมงดายังไม่ได้จีเลยเนอะนี่แกงเห็ดถอบ หม้อหนึ่งต้มเค็มนะอีกหม้อหนึ่งจะแกงครับ ตำพริกแกงกระเทียมหอมแดงพริกแห้ง ใส่ใบบะเมาใบส้มปล่อยลงไปป้าโถใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปเหมาะแล้วนี่ก็เป็น ไส้หมูไส้หวานเดี๋ยวจะต้มแป๊บหนึ่งนี่เอามาจาก เจียงไฮ้นะครับเนี่ย ของซีพีอย่างดีนี่ ต้มมาในขาวแล้วเอาไปย่างไฟนี่สุดติงครับเนี่ย ทอดก็ได้เอาย่างไฟนี่แหละจะอร่อยมาก กินกับตำน้ำพริกแมงดากินกับ นี่ปิ้งหมูโอ้บรรยากาศดี
มัน
นี่แล้วส้มปล่อยยอดมะขามอ่อนเราไปเก็บมาจากข้างทางเมื่อกี้นี่
นั่งตรงนี้
เส้นทางเข้ามานี่ก็จะเจอยอดส้มปล่อยงามๆยอดมะขามอ่อนงามๆเนี่ย บรรยากาศแบบนี้นี่
โอ้หาได้อยาก
บอกเลยว่านานแล้วเหมือนกันนะ นี่มาเที่ยวอย่างนี้แล้วก็สัมผัสโอ้ยเหมือนฝนจะตกว่ะ ฟาดก้อนใหญ่เลย
โอ้ ย ชื่นใจครับชื่นใจ
เฮ้ยอย่าชื่นใจนี่ออกไม่ได้นะพรุ่งนี้
ก็
ถ้าฝนตกหนักรถออกแล้วรถออกพรุ่งนี้จะกลับไปได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ไหลไปที่อื่นไม่ตกหรอก
บอกไว้ก่อน ถ้าคืนนี้ฝนตกนะรับรองพรุ่งนี้ ออกยากเด้อก้อนใหญ่เลยเนี่ย ออกจะได้เสือท็อปแน่ใจก็ชัวร์ก็
ออกได้ครับ
ถ้ามันตกทางนั้นเขาออกทางเพศบอลเนาะ เขาบอกมันอ้อมหน่อย
อ้อมแล้วก็อ้อมดีกว่ามาที่ถ้าไปผมว่าติดแน่นอน
มีโอกาสจะติดถ้าฝนตกมีโอกาสจะติดสูง แกงเห็ดเผาะนุ่มๆเลย ต้มเค็มกับแกงครับเดี๋ยวน้อยผมจะตำให้ลุงเด่น แมงเอวลาวกินตำน้ำพริกแมงดาวะ มีด้วยกันแล้วก็นี่แมงดาหอมๆมันเป็นแมงดานาแท้ครับ ชาวบ้านเขาไปซ่อนมาจากอำเภอเชียงฮ่อน เนี่ยเขาไปซ่อนหิงมา นี่ โอ้ตัว ตำน้ำพริกแมงดาครับ มันมีเข้านะครับแต่ว่ากลิ่นฉุนมากเลยอะ กลิ่นนี้ใช้ได้เลยครับ นี่ตัวน่าจะเป็นตัวผู้นะ ตำน้ำพริกแมงดา หน่อยเพื่อนอยากกินของกินเมืองๆ ก็เลย เนี่ยนั่งกินกันทำกับข้าวเมนู กินไปก็มองภูเขาไปก็สุดติ่งครับความสวยงามบรรยากาศแบบร่มรื่น ถ้าฝนไม่ตกเราคงอยู่กันดึกครับเรามีสปอตไลท์นะแต่ว่าถ้าฝนตกอ่ะเราต้องคิดมากเพราะเราจะไม่มีทางกลับ เราจะหาทางกลับบ้านไม่ได้นะครับผมบอกเลยถ้าฝนตกเนี่ยกลับยากแน่นอน ขออนุญาตชิมแกงเห็ดเผาะก่อน อันนี้ ตักที5 ลูกได้ครับไม่มีใครว่าเพราะว่าของเราเยอะ แกงเห็ดเผาะใหม่ๆอันนี้เป็นต้มเค็ม
โอ้ขอโทษขอโทษ
มาหน่อยมาพี่พอ
ขอถ่ายนั่นนะ อันนี้การแจกครับ
ว่าใส่น้ำปลาด้วยก็ได้
แกงหวานมาก กัดดังตุ๊บตุ๊บเลย หนุ่มมากครับ สุดยอดเลยเสือท็อปต้องซื้อกลับบ้านเนี่ย
ผมเหมาแน่นอน
ขาวเลย มาจากประเทศไทยเคยไปบ่ไทย ได้ป่าบ่เบิ้งไง ซื้อหยัง
ชื่อจิตรพร
นะ
จิตรพร
จิตรพรโอ้ มาอยู่ได้ล่ะ มีเมียแล้วบ่
ยัง
เอาเป็น
อันยังเฮียนอยู่
เฮียนอยู่อ๋อเฮียนอยู่ใส่
อยู่บ้านนี่แหละ
อยู่มออย่างล่ะ
ม.7
มีฮอดม.7โรงเรียนนี่บ้านนี่นะปอดโท
มี
แล้วหน้าฝนที่ออกไปจังไหนนี่ ออกไปได้บ่
ประมาณอันหน้าฝนก็ไปได้ เพราะเขาจะ นิยมใส่รถน้อยไปรถจักร
เอนโดโรเนาะรถเวฟกับไปบ่ได้เนาะ
รถเวฟก็ไปได้
ได้อยู่บ่
ได้
มาอื่นนี่แหละอาชีพกลับได้บ่นี่
กลับได้อยู่
มาเด้อนี่เสียท็อปทำเมนูไม่ธรรมดานะวันนี้นะอันนี้คือ น้ำพริกแมงดา โอ้ ต้มเห็ดแล้วก็อันนี้คือน้ำพริกข่าครับน้ำพริกข่าที่ไม่ต้องใส่ข่า
อ๋อนี่ขา
แล้วก็เอาเห็ดหอบเนี่ยมาจ้ำนี่เลย
เราก็จินตนาการนั่นคือน้ำพริกขาเนาะ
อันนี้จ้อนปอกเอาเห็ดหอบเอานี่เลย บอกว่าเพราะมันเยอะเลยเห็ดหอบมันเยอะเอาปากกินกันได้ไหม
เอาลูกบ้านมานี่มันลูกบ้านมา
นี่เอาเกาเอาไงกำละ
อืมอ่อนนุ่ม
อ่อนทุกลูกเลย
แล้วจิ้มน้ำพริกแมงดาหรือยัง
ยัง
โอ้จิ้ม
เอาหมูมีซื้อเล่นบ่ ซื้อเล่นอย่างก็
มีซื้อเล่นซื้อแอร์
น้องแอร์ บ่าวแอร์อ่ะ นักเรียนอยู่เนาะได้ปลาหลายดิ
ได้อยู่
เนาะ หมานอยู่เนาะ มาเดินมากินข้าวเดี๋ยวปิ้งหมูครับ เออ แซ่บเลยนี่ไส้หวานเนี่ยนี่ไส้หวานแท้เนี่ย
มันเหมือนน้ำเขามีก็
บ่น่า บ่น่า
เออเนาะเนี่ยน้ำจิ้มเนาะ
บ่น่าเดี๋ยวให้แอร์ไปเอาที่บ้านมาก็ได้เอาข้าวเหนียวมาด้วยเถอะ <laughs> เออ ให้บ่าวแอร์ไปเอาที่บ้านนะปักนาวกับ ข้าวเหนียว <laughs> จักหน่อย
ทำการฝนมันน่าสิมาตกมือนี้เนาะ
เดี๋ยวพี่มีหมูด้วยถ้าว่าไม่รังเกียจนะมันใหม่อยู่นะ
พี่กินบด
เออเดี๋ยวพี่เอาไปให้ที่บ้านกินด้วย
เราไปแบ่งไปเอาไปกินที่บ้าน
กับไส้เนี่ยก็แบ่งไปอีกหน่อยก็ได้
เพราะว่ามันไม่มีที่ทำกินแล้วมันเยอะ
กินไม่ไหว
มันเยอะ
กินเห็ดถอบกับห้าแกนน่ะนี่จิ้มเด็ดเอาพี่จิ้มเลยเหรอ
เอาก้นมาแตะก็ได้ก้นจอดเออนั่นแหละ
พี่อยู่ใต้ช้อนนี่เหรอ
เออนั่นแหละเป็นสูตรของทางร้าน
คักแท้ว่ะ
เป็นสูตรของทางร้าน
สูตรนี้มาธรรมดาเด้อ
เป็นสูตรของทางร้าน
โอไซหน่อยนี่หน่อย
ถ้าเราคว่ำลงน้ำมันจะลงไปในพริกพริกมันจะเปียก
ตอนนี้นะโอไซนะ
พี่แดงพี่แดง
แมงดาหมอ
ไงนะชิมดู เข้ากับมีนะ กินเล่นๆเนาะ กินน้ำพริกแมงดาเล่นกินน้ำพริกแมงดากับน้ำมะตูมครับ
คือรู้สึกว่ากินน้ำพริกแมงดามันบอกได้เผ็ดเพียว มันกลมกล่อมขึ้นมา นี่ครับกินพริกได้
น้ำพริกแมงดาขาแมงดายังติดมาอยู่เลยอ่ะ
กลมกล่อมหอม
ขาดเกลือ
กดน้ำเหรอ
ลำแล้วเนาะ
เราได้น้ำตาใส่
แค่คันแบบมีข้าวกินกับแมงดา อร่อยมาก โอ้บาวแอร์ปฏิเฮ็ดโอ้เขาทำดี
ดูพานเนี่ย เขาไปหาเป็น
อุ้ยอะไรเนี่ยไม้เหรอ
เชือก เอามาทำเป็นเถาวัลย์
เออเขาดีเขาทำดีกว่าเราเดี๋ยว เอาแกนกลางมันออกแล้วก็เอาแต่ไส้แล้วก็เอาไปหนีบกับไม้ไผ่แล้วก็พันไม้ไผ่เนาะ ที่พันตะไคร้แห้งแซ่บเนาะ ถ้ามีหัวจิงไคนี่ พันหัวจิงไคนี่แซ่บเลยนี่ นี่โอ้ ไส้หวานครับ หากินยากเด้นี่บอกขมเด้นี่หวานเด้ ไส้หมูมาแต่ไทยคนเด้นี่ เสือบอ <laughs> ไส้หมูมาแต่บ้านป้ายา เวียงเชียงรุ่งคนนะฮ้อนฮ้อนฮ้อนจะลอยเด้อ เดี๋ยวเราจะแกงอีกหม้อหนึ่งครับเห็ดเผาะ
ผมเจอ
ฮะ
Double A ครับ
Double เห็ดถอบเหรอ
AA ครับ AA ถ้าเป็นลำไยก็ AA
ซุปเปอร์เห็ดถอบดำเห็ดแก้วแล้วจากไหน กัดโชว์อะไรนี่กัดโชว์อะไรนี่
โชว์เนาะยังห่วงกันเพราะว่า
เออ
เฮ้
โชว์โชว์โชว์
เฮ้
ขาว
ขาวจั๊วะ
ขาวทุกเม็ดครับผม
กิโล200อันนี้กิโลแสนเท่าไหร่นะ130,000มั้งเนี่ยคนลาวขาย130,000มาเลย เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าใส่ตรงนี้หน่อยหนึ่งน้อยใส่ให้มันท่วมนิดหน่อย เราจะแกงเพิ่มครับ กินให้มันสะใจกลับไปไทยแบบไม่ต้องอยากกินนะเห็ดเผาะ เดี๋ยวนี่ เสือท็อปกำลังจะ ทำพริกแกงให้ พอรู้ว่าทำกับข้าวอร่อยให้ทำอย่างเดียวเลยทีนี้โรงเรียนสบายสบาย
ขับรถก็เก่ง
เออขับรถก็เก่งอีกได้เรื่องว่ะ เดี๋ยวทริปหน้าไปเวียดนามต่อเลย
เก่งทุกอย่าง
กลับไปถึงบ้านเอาเตรียมเสื้อผ้ามาตะลุยเวียดนามเหนือต่อ
มีเรื่องอะไรที่น้อยเก่งกว่าพี่ท็อปบ้างเหรียญ มีไหมพี่ท็อปเก่งหมดทุกอย่าง ไม่ใช่โอ้โหพี่ท็อปเก่งหมดทุกอย่าง เลี้ยงทริปนี้พี่ท็อปก็เลี้ยงอ่ะตั้ง60,000 กว่าพี่ท็อป <laughs> ขายรถได้อ่ะ
ขายเม็ดป่า
ขายอะไรไม่รู้อ่ะว่า
อันนั้นสุกแล้วอันนั้นกินได้เลยอันนั้นเป็นชาบูครับนี่ชาบูครับชาบูเห็ดเผาะครับนี่
พี่ใส่ก่อน
ใส่หน่อยก็ได้รสดีให้หน่อย
รสดี
เข้มข้นดี ใส่รสดีเข้าไปหน่อยหนึ่ง นี่แกงเห็ดเผาะครับแกงหม้อใหญ่ โอ้รอมันเดือดหน่อยอันนี้ก็คือต้มเค็มครับ อุ้ย โอ
โอ้โห้
จังสี่ตัวของแท้ ไส้หวานครับโอ้ จังสี่ มาที่นี่มิตรภาพที่นี่ดีตลอดเวลาครับเรามาเจอ พี่ๆน้องๆนะก็ เขาก็ไม่ได้ถือตัวอะไรเราชวนกันกินข้าวก็กินข้าวด้วยกันนี่สบายดี
เอาละหาปลาอยู่
นะ เรากำลังหาปลาเราก็อยากจะให้ เมนูเราได้ชิมด้วยกันเนี่ย ไปแล้วก้อนเมฆก้อนใหญ่เมื่อกี้ไปแล้วครับ ลุงเด่นก็กลัว <laughs> ฝนตกจะออกไม่ได้โอ้ นี่ มักบ่มักอีกอย่างบ่ เดี๋ยวแซ่บบ่ <laughs> เป็นยังไงพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลนาคร
พี่เปิ้ลเอาละเหมือนเลย
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลเลย
ไฟไหม้เลยพี่เปิ้ล
เหมือนพี่เปิ้ลเหรอ
พี่เปิ้ล เปิ้ลนาคร นี่
มาหมดยัง พี่เปิ้ลหมดยังครับ ยังนะ
เมื่อวานลุงเด่นกับพี่เปิ้ล ซัดกันซัด โอ้โห เสือลาวกัดหัวทั้งวันเลยวันเนี้ยเมื่อวานแหละ นี่เอาสูตรพี่เปิ้ลนาคอนครับ แกงเห็ดห้า
อ๋อโอแกงเห็ดทอบ
ใส่ แกงเห็ดดอก
กลางนะ
กลางหางเห็ดฮะ
อันนี้มีสูตรร่างโคกนะ
ฮะ
โรงเรียนมีสูตรน้ำร่างโคกด้วยมาธรรมดาครับ เพื่อน
อันนี้ลำเนินนี่นะ กินแบบชาบูครับสองห้องให้เลือก
จับ
เมื่อกี้น้องแอร์เขาไป เปลือกไม้เอาเปลือกไม้นี่
นายพรานน่ะนายพราน
เปลือกอะไรนะ
เปลือกสม
เปลือกโสม
ต้นสม
เดี๋ยวโรงเรียนมีของดีให้สมขวดหนึ่ง เมื่อกี้มอบมีดบ้านทุ่งให้น้องสมด้วยอันหนึ่งนะอันนี้มอบให้น้องสม
โอ้อันนี้
ให้น้องสมเอาไปของโรงเรียนนะมีดโรงเรียนนะมีดมีพี่พก
ของนอกเลยนะเนี่ยของนอก handmade handmade
ผมเล็งไว้แล้ว <laughs> ไม่กล้าขอ
ไม่ได้แล้ว
มันใช่ไหม
เล็งไว้แล้วไม่กล้าขอ
ลุงเด่นให้เรียบร้อยแล้วลุงเด่นให้
พอบอกเอาให้สมเขาบอกว่าอ้าวก็อยากได้
มีอันเดียวด้วยครับ
สมเอ้ยแอร์ขายไหมเขาจะซื้อต่อ500เนี่ย
ไม่ขาย อย่าไปขายแล้ว
200,000 กีบเนี่ยเอาไหมไม่เอาเนาะ แอร์บอกไม่เอาอ่ะ
พี่เขาให้ไปแล้ว
โอ้โล ทุกคนตอนนี้กำลังงงกับ มันกำลังอึ้งกับการทำอาหารของคนที่นี่ครับคือเราคิดกันอยู่ว่าจะเอาปิ้งกับอะไรไม่มีตะแกรงอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่คือ ไส้หมูหวานพันไม้ไผ่ครับโอ้โห
เชฟนายพรานเนี่ย
อลังการงานสร้างของแท้ครับเนี่ยของแท้เลย
น้องเขาเป็นทั้งนายพรานทั้งเชฟ
น่ากินมาก ยาวๆใหญ่
นายพราน สุดยอด ใหญ่ใหญ่
ๆยาวๆ
ยาวยาว
โอ้บรรยากาศโคตรดีนะครับวันนี้ก็ดีได้เจอมิตรภาพดีๆนะน้องเอเขามา หาปลาก็เลยชวนมากินข้าวนะเขาก็ทำเมนูให้เราได้กินแบบ เราก็ไม่คิดว่าจะทำออกมาเป็นอย่างนี้นะ ก็ว่าจะไปเอาตะแกรงที่ไหนมาย่างไส้ไว้ให้มันแบบตกลงไปใส่ถ่านอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราก็ถามอีกว่าแล้วจะเอาไปหาไม้อะไรมาเป็นหลักในการทำ ย่างตรงนี้เขาก็บอกเอาหินเอาก็ดีเราก็ไปช่วยกันขนหินมาเนี่ย สุดติงครับมีคนในพื้นที่ทำให้กิน
ไส้อ่อนนะไส้หวาน ซื้อมาจากไทย
ไส้อ่อนมันปลายาบ้านเราเนี่ย
บ้านเราไว้นะ มาไก่นะงานนี้นะ
ครับ
ปายานะ ได้มาแอลถึงลาวไว้นะ
ปลายา
ไส้อ่อนปลา
<laughs> มาธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาได้มาแอลลาวนะ
อะจวดจวด
ต่อต่อยที่ตีต่อต่อยที่ตาต่อต่อย
ปลาโจสุดของ
สูตรของนายพรานบาวแอ
บ่าวแอร์นายพรานนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
กำลังกลับไปเอามะนาว
กำลังคุยกันอยู่ว่าจะย่างยังไงนี่เขาทำแบบโคตรน่ากินเลย
ตั้งแต่ไปตัดไม้นะหาเถาวัลย์มาพันให้
ตัดไม้เถาวัลย์นี่คือเปลือกของต้นไม้บางอย่างที่อยู่นี่ครับนะ
ไป
ดีมากเลย
สุดยอด
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมว่าผมประทับใจนะมันเหมือนกับ ในเทพนิยายถ้าเพื่อนๆได้ติดตาม รู้สึกคลิปนี้จะลงก่อนช่อง Family วันหนึ่งนะครับในการเส้นทางมาเนี่ย เพื่อนๆต้อง พรุ่งนี้เย็นต้องรอดูเส้นทางมาที่นี่ครับว่า จะสุดติ่งขนาดไหนครับผมว่ามัน
เถาวัลย์ว้าก่อน
ขนาดคืนนี้พรุ่งนี้จะกลับยังมีความกังวลอยู่นะว่าจะกลับแล้วจะอันตรายไหมเพราะว่า ถ้าฝนตกอ่ะ อาจจะกลับไม่ได้กันครับนะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนั่งชิลๆริม นี่เลย เมืองงอยครับเมืองงอยเก่าครับลอง search ดู ปกติคนที่เขาจะมาที่นี่กันเขาจะนั่งเรือกันมานะครับทางรถมาจริงแต่ว่าทางรถโหนมาเนี่ยคือทางรถของคนที่นี่ถ้ามาต้องลงน้ำนี่มาแล้วก็วิ่งผ่านเส้นนี้ แล้ว ขากลับนะคือทางแบบอันนี้ดูรถนี่มันใหม่นะครับเพราะว่ามันลงน้ำเมื่อกี้นี่คือแบบ ไม่เห็นดอกยางแล้วครับ คือแบบจะนี่หมดเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ โคตรชิลครับ เป็นที่หนึ่งที่ผมแบบประทับใจนะฮะแต่ว่าอย่ามาหน้าฝนนะครับ ต้องมาหน้าแล้งหรือหน้า แต่ว่าถ้ามาหน้าฝนเนี่ยมันน่ามามาก แต่ว่ารถคุณอะใจคุณต้อง เต็มร้อยครับ ถ้าแบบจะมาดีหรือไม่มาดีเนี่ย อย่ามา ผมบอกไว้เลย โหดหน่อย ถ้ามาช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ก็นั่งกินข้าวกันครับ เมื่อกี้ก็เดี๋ยวเอาหมูกับ ของบางอย่างฝากไปให้พ่อของน้องแอร์นะตอนนี้ก็กลับเอาปลาอะไรไปให้พ่อก่อนเดี๋ยว ผมก็บอกแล้วเดี๋ยวกลัวปลามันจะเสียก่อนอะไรอย่างงี้นะแกก็เลยกลับไปเดี๋ยวแกจะ เอาข้าวเหนียวกับมะนาวมาเพิ่มให้เรา ก็นี่บรรยากาศอย่างนี้เลยครับ
ได้กินแล้วบอกข้าวเหนียว
ขอบใจเด้อบ่าวแอเอาข้าวเหนียวมาให้โอ้โหข้าวห้อนพ่อแม่
โอ้ยเบาไม่เอา โอ้
อุ่นแล้วนึ่งใหม่
บ่าว
ไม่ไหว
นี่
แอเอาข้าวเหนียวมาให้จากบ้านแล้วเอารถมาละเมื่อกี้นี้
ไหว อาบน้ำมารอแล้วนะแม่นะ
อาบน้ำมารอเลยบัดทีนี้
อาบน้ำมารอเลย
มารอตัวอยู่เด้กินไอ้นี้ได้ไหม
อันนี้ปลูกเองเหรอ
ถูกครับโอ้มะนาวแปะโอ้ย
โอ้บังนาวแป้น โอ้
โอ้
แปลกบางด้วยเนี่ยพันแปลกบางเนี่ย
น้ำจิ้มนะ
ปลูกเองเลยนะ
หอมมากนะเนี่ยขนาดยังไม่ทันได้ปะโอ้กลิ่นมะนาวขึ้น กลิ่นจริงๆลองดู
เอ้ยหอมมากหอมมาก
orange เจ้านี่ เมื่อเช้าขับรถมาถ้ามีอันนี้สักลูกหนึ่งมียาผงแดงเนาะ
เนี่ย
ยาผงแดงกามาปลาเนาะ
คนเท่าไปคนเท่าบอลนะลูกเนี่ยถ้าผมได้กลับมาพายแหละ อันนี้ยานัดเลยครับ เอา
ยานัดหมอมี
แก้ฝีแก้หีด
ยา นัดน่ะที่ว่านัดเข้าหลัง
ก็นั่นแหละยานัดหมอมีไง
แก้ฝีแก้ผิด
แก้
แก้ฝี
ฝีแก้หิด
ยารัดหมอนิด
ยานัดหมอชิด
หมอชิด แก้ฝีแก้หี
แก้ผิดแก้หี แก้ผิดแก้ฝี โอเคว่าลิ้นเพิ่มพลันกันแล้วมาเติมสักหน่อย
ติดเซ็นเซอร์ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วไว้มาเดี๋ยวเอามาสูยังเอามาเอาสักไม้หน่อยสิ
เดี๋ยวจัด โอ้ยสุกแล้ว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 
นี่สุกแล้วนี่เอากลางกลาง
เอามา
กลางสุกนี่แบบสุกนี่เอาสุก
เดี๋ยวให้
เอาปลากลางเอา
เอา กลาง
นี่คนทำให้เรากินเนี่ยโอ้โหนี่
เนี่ยรอเลยเนี่ยโอ้ยเราแบบไงนะ
เสือท็อปโชว์หน่อยโชว์หน่อยเสือท็อป
คนพัน
ดู
เราเอาตรงกลางก่อนตรงกลางมันสุกเพราะว่า
ครับ
เขามีสปอตไลท์ไม่ต้องห่วงมี
โอ้ยพี่ชอบกินซุมมืด
สปอตไลท์
พี่
อันนั้นต้องกินกับคนอื่นนะ
ชอบกินซุมมืด
คือมืด
ไม่ชอบกินไฟสว่าง ผมพูดเมืองก็ไม่ค่อยชัดนะผมชอบกินสุมมืดอ่ะ
ผมอยากใช้มือนะ
เอาครับว้าว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ม่อนนะ
จริงๆเขาอาจจะมีเทคนิคของเขาที่ดีกว่านี้นะ
เดี๋ยวผมช่วย
มันห่อน
เอานี่ดันไว้
มันห่อนนะ
มี
นี่กัน
ไส้หวานไส้ปลายา
เขาต้องมี
ไส้หมูปลายามาจากเชียงรายครับ
อันนี้เลื่อนนะ
ลองชิมดูนี่หมูมาจากเชียงรายนะไส้หมู
อันนี้เราจัดการเอง
หุ่นเข้า
อันนี้มาตันได้ทุกนะ
ผมได้เพราะมันโดนหนีไปเพราะติดต่อถอม้วน
เดี๋ยวเป็นยังที่
อ๋อ โอ้เนาะเป็นตาแซ่บแล้ว
เอาลุงเด่นชิมก่อน เอาชิมก่อน
ไปเชฟเราแอนน้องแอนลองชิมเลยเป็นยังไงรสชาติ
ให้ชิมก่อน
ชิมเลย
ขออนุญาตใส่มือนะครับ
ชิมนี่ชิมเลยใส่มือกันเลยเดี๋ยวชิมเลย
โอ้ใส่มือทั้งเบิดแล้ว
เรายังไม่ได้คนเลยมะนาวอะ
เดี๋ยวจิบ
เปิดน้ำ
ส้มเลย เดี๋ยวจะตัวจะว่าบักเมืองงอยบางนาวก็เปรี้ยวแท้
ครับบ่ ครับบ่
น้ำจิ้มเปรี้ยว
น้ำจิ้มเปรี้ยว
เปรี้ยวมะนาวน่ะ
ก็เปรี้ยวแล้วบักนาว
มันแห้งเอา
เปรี้ยวมะนาวมันใส่มะนาวยังไม่ได้คนเลย
ก็บักนาวตัวแหละ
ยังไม่ได้คนเลย
น้ำจิ้มเปรี้ยว
ยังไม่ได้คนเลย
น้ำจิ้มเปรี้ยว
นี่เป็นเซนเตอร์แบบเป็นเซนเตอร์มาเดี๋ยวผมลองมา
ยังไม่ได้คนเลยคนก่อนหน่อยตะกี้มะนาวอยู่นี่ตะกี้มะนาว
อายเชฟ
ตเปรี้ยวนี่
ไม่
เล่นแบบคนเลย
น้องก็ชิมบอกน้ำจิ้มเปรี้ยว
อ๋อเขาจะโฆษณามะนาวเขาบอกมะนาวเปรี้ยว
มะนาวเมืองงอยเนาะ มะนาวเมืองงอยส้มอีหลี
เดี๋ยว
อยู่ใต้เนี่ยเมื่อกี้กระป๋องของเราเนี่ย เปิดฝามาแล้วจะเจอเลย แช่เย็นไว้ให้ มาถึงจะได้เย็นๆนั่นแหละ
เอาคนก่อนคนก่อน
เนี่ยพี่ผมขอชิมหน่อยนี้มันจะเปรี้ยว
คนละ
เปรี้ยวไหม
เมื่อกี้โดนมะนาว 80% อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปรุงต่อลุงเด่นเอาความจริงแล้วลุงเด่นเป็นไง
เปรี้ยวเค็ม
ต้องการไหมครับต้องการไหมครับ
เอาเรามีนะ เรามีตัวตัดครับเรามีตัวช่วย
น้ำผึ้ง
งั้นพูดเลยห้าไหม
เหตุใดที่เราต้องใช้น้ำผึ้งลุงเด่นบอกให้
ก็ตัดหวานเข้ามาหน่อย
ลืมน้ำตาล แล้วทำไมเราไม่ใช้น้ำตาลเราลืม
เราไม่มี
อ่ะมา
น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะ
มึงเดือนห้า
ดูเด่นเจ้าพ่อน้ำผึ้งเนี่ย
เกลือก็ไม่มี
เดือนห้าเกลือไม่มี อย่างนี้เนาะมันมีเสน่ห์ไงคือของมันก็ต้องทดแทนกันได้ apply ไงเรา apply อยู่ในป่า
ใช่อร่อยเนาะ
เดี๋ยว
แต่ว่าน้ำจิ้มเปรี้ยว
เมื่อกี้เค็ม เมื่อกี้เค็มตอนนี้เปรี้ยว ไม่มีน้ำตาล
ตัดหวานหน่อย
น้ำตาลไม่มี
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
มาผมมาเอาบอกเอาผมจิ้มมาผมจิ้มมาอันนี้
อ๋อเอานะ
เอาตรงๆนะพี่ท็อปบอกโกรธกันนะ
ไปโกรธอย่างไอ้ไม่ได้ทำ
แต่ใครทำลุงเด่นครับ
ไอ้นะ
อ๋อ
เม็ด ถ้ากินต่อจะบอกว่าเน่านะ
บอกมาเอาเค็มดูเอาเค็มดู
กดเค็มมันน้ำปลาล้วน
เอาเค็มดู
พอแล้วพอแล้วคนก่อน
ๆใส่มะนาวไหม
ไม่เอาอย่าเดี๋ยวมันจะไปแหละเยี่ยมไปก็อย่ามันเอาเค็มต้องน้ำตาลตัด
ผมว่า ได้เลยนะคนเมื่อกี้
น้ำตาลไม่มีเอาน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งใส่
อันเนี้ยน้ำผึ้งตัดจริงมันออกเค็มมันออกเค็ม
น้ำผึ้งใส่
ชูรส
โอ้แต่ถ้ามีดีวัวลุงเด่นนะสุดยอด
มี เอาดีใส่ดีเลย
มีเหรอ
ผมนะ
มี
เดี๋ยวน้องเขาจะ
ต้องผมก่ะ อันนี้ต้องผมเลย
น้องกินขมได้ปะ
เดี๋ยวน้องเขาจะบอกว่าขมอีกอะ
น้องกินขมได้ดีวัวนะกินได้
บีวัวไหมเคยกินบ่บีวัวไหม
น้ำจิ้มขมไหม
น้องเขาใส่หัวบอก
น้ำจิ้มสูตรขม
แอบบอกไอ้หยังมาคนไทยนี่คือกินอะไรยังแท้
โอ้หาซื้อยากเนี่ย
โฆษณาเข้าไป
เอา
แม่จันไม่มีขายเนี่ยหาซื้อยาก
ถึงเวลาละฝาเหลืองออกฝาเหลืองทำงานแล้วครับ
หาซื้อได้ที่ไหนครับลุงเด่น
ในเพจอย่างเดียวอ่ะ
ในเพจอย่างเดียว
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
ในเพจครับในเพจครับ
อ๋อครับ
ขอก็ไม่มีอ่ะ
กินแบบของผมนี่กินแล้วขมแล้วกินแล้ว
หวานป่ะ
กินแล้วหายแล้วกินได้แต่กินแล้วติดคอนี่
อ๋อชิมดูชิมดูอ่ะ
อันนี้ขมหวานขมแซ่บ
มาอยู่ครับมาอยู่
ผมแซ่บ
ขมแซ่บขมนัว
ผมแซ่บผม
บีงัวควาลุงเด่น
ดีวัวเนี่ยเอา
มาชิม
มาผมนะ
น้ำตาลไม่มีใช้น้ำผึ้ง
เออก็ ดีหน่อยดีขึ้นมาหน่อยนะดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าผมมันไปตัดเค็ม ผมว่าจริง
เอาขว้าง
เฮ้ยไม่ดีเลยมันดีแล้ว ผมมันตัดเค็มแล้วลองชิมดูลองชิมดู
กินก็บอกว่าจิ้มบอก
ก็ดีขึ้นมาแล้วเนี่ยดีเลยเนี่ย ผมว่ารสชาติมันดีผมมันไปตัดเค็มมาแล้ว
วันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะครับ ก็คือหวยเราจะออก <laughs> 2 ทุ่มเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วน้องเขาบอกว่า สาวคนขายหวยที่เมืองเต่าเมืองงอยเนี่ยไม่ใช่เต่างอย
ต้องมวยว่า
ลุงพลคิดถึงแต่ลุงพล FC ลุงพลเหรอเนี่ยกั้งหา
บางเฮียเขาบอก แต่ว่าเมื่อเช้าถ้าใครดูไปดูในเพจลุงเด่นก็จะเห็นว่าน้องแต่ละคนเนี่ย สาวบ้านเนี่ย โอ้ดาราทั้งนั้นเลยอะสวยมากเลย
ถามหน่อย
เก็บตกบรรยากาศบางอย่างนะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับ ในเพจใหม่ลุงเด่นนะครับ ครัวลุงเด่นสัญจรนะครับใน Facebook นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะอัปเดตหลาย ๆ เรื่องราวที่ไม่ตรงกับช่องหลักนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ลุงเด่นจะขอตัวไปก่อนนะครับนี่เป็นบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปลุ้นในหมู่บ้านกันเพราะมันมืดมากแล้วครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าว่าที่นี่สวยขนาดไหนรอติดตามนะครับ พรุ่งนี้รอชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่พักผมนะครับ ในราคาที่พักคืนละ 195 บาทจะเป็นยังไงรอติดตาม EP หน้านะครับ สวัสดีครับ